อ้าวแล้วไม่พูดอ่ะ
พูดดิ เอาให้ทุกคนต้องเข้าใจว่าอันเนี้ยคือช่องคลิปแรก
เอา
มันเป็นคลิปแรกของช่องทุกคน
มันไม่มีการ
อ่าช่องอะไรช่องเอาลาแบดีชื่อชื่อ
เอาแบบ
เอาเอาที่มึงจะพูดคือ
เอาใหม่สามสองหนึ่ง เอาลาแบดี
เอาแบบ วันนี้วันนี้จะได้ทำคลิป
เอาไอ้ยังไม่ถึงไหนร้องไห้ไปแล้ว
เอาเราตอนนี้เราอยู่ในช่อง เอาแบบ
เอาแบบนัวนัว
ชื่อนี้เหรอ
ต้องมีสอเสือกรันด้วยเพื่อนบอก
โอเค
รู้จักชื่อช่องปะเนี่ย จะมาเป็นพิธีกรช่องเขาอะ
รู้จัก เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาทำคอนเทนต์กัน คอนเทนต์
รู้ คอนเทนต์อะไรดี
วันนี้วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ หาของกินใน
เซเว่นอีเลเว่น
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปซื้อวัตถุดิบอะไรที่เซเว่น
ใช่ ใช่ใช่ ingredient ingredient
เออ
เออ เดี๋ยวเราไปดู
จบอังกฤษมาเด้อ
เออ จบมาจากอังกฤษนะครับ
ingredient เลย เออ จบมาจากกินหมาดๆเลยพูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง
หมัดมาดๆเลยเนาะโอเค ไม่เราไปไหนต่ออ่ะ
เซเว่น
เซเว่น
นะลุย
เฮ้ย
ไปทุกคนอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมถอนถอนหายใจทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะจะไปหาของกิน
เออไปเดี๋ยวเราไปเซเว่น
พอไปไปหาของกินกัน ฮะ
นะฮะ
กระโดดดิ กระโดด
กูไม่อยาก กูไม่อยากเป็นไอ้นี่อะไรนะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปที่เซเว่นประมาณห้ากิโลเมตร
อุ้ยหมาเห่า
มาเห่า
เออ
มาเห่า มาเห่า มาเห่า
เย้ไปอีก ช่องจะสนุกมากเลยล่ะ ถ้าเธอเต้นอ่ะ อุ้ยรู้สึกเหมือนดาราเลยอ่ะตอนเนี้ย
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่ายค่ะ ไปเดินเถอะ เราเดินบนถนนได้เลยเว้ยมึง กูปิดถนนให้มึงละ
เฮ้ย
อ๋อ ขอบคุณนะปิดถนนแต่
เอ้ย เราไม่เอาถุงมาใส่เลยไม่ลดโลกร้อน
เอาสี่คนเออ
เราถือเอา
มีมือไหมล่ะ รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
อยากจะมารักโลกอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้
เสร็จนวดต่อ
วันหลังไม่ต้องแบบปิดซอยนะ ขยายซอยเถอะ
กูเป็นเจ้าของซอยเลยดิ
เออ
ตอนนี้หลังรามกว้างมากอะ
ที่มันรถติดติดๆไง
หลังไอ้ปันก็กว้างมากตอนเนี้ย ดูดิ
ตายไหลด้วย
เออ โอเคอุ้ยขาวมาก เดี๋ยววันนี้เราจะกินมาม่าเผ็ดนะครับทุกคน นี่นี่นี่
อันนี้นะคะ ที่เราต้องการ
ค่ะ เอบิโกะด้วย
เอาอย่างละสอง
อันเดียวก็พอไหม
เอออะไรอัน
จะได้แบบว่าหลาย ๆ อย่าง
ได้ไส้กรอกชอบกินไส้กรอกอันนี้อร่อย
ไส้กรอก
เอาอะไรอีกคะแหนมตุ้มจิ๋ว
ปูอัดปูอัด
เอาชีสปะ
อันนี้มันไม่ใช่ปูอัดนะ มันเป็น อุ้ยให้คนดูหู
แล้วนี่อัดปูปะ
อัดบัวบัว เอาผัดปวน
นี่อันนี้
อัดปูหรือ
อัดปู
หรือปูอัดเอาชีสเอาชีสด้วย
ข้าวเหนียวมันรสเอาที่มันเป็นป้ายเหลืองอะไป
ไปเดี๋ยว
ทุกคนเดี๋ยวนี้เซเว่นมีชิโอปังแล้วนะ
ว้าว น่ากินจังเลย
ปลอม
เอ้ย แล้วเราจะครบห้าหมู่เราต้องมีผักเปล่า
เอา
เออ
อันนี้ไหม อันนี้
อันนี้ดีกว่า
อันนี้อ่ะผักคอสผักคอส
อืม กิมจิ กิมจิ
กิมจิกิมจิ กิมจิ
ยำด้วย
เอากิมจิอันไหน อันนี้หรือว่าอันนี้
ไปหมูกระทะกันไหม
เอาอีให้ใครดูล่ะมึงส่องกล้องอะไรของมึงสอันนี้อะไร
อันนี้ อันนี้
เอาอันนี้กี่ห่อ
อันนี้
อันนี้อร่อย
ห่อหนึ่ง
คนไม่ถ่ายสารแนอยากจะเลือก
งั้นมึงก็ไปถ่ายเองเลย
เอาของโอชิ
ไอ้แหนมแหนมแหนมเนี่ย
ต้มจิ๋ว
เออ เอาไหมแหนมเธออะ
เอาเอาเฮ้ยแต่ว่าจะมันจะเข้ากับ
อุ้ยมันเข้ากันหมด
อ่ะโอเค เอาไป
ก็ไปดูมันเป็น challenge ไง มันเป็น challenge ว่าแบบมันจะเข้าไหม
กูเอาอันนี้เลย กินกับกินกับแหนม
เออแอปเปิลแหนมแอปเออเอาดิ ก็เปรี้ยวๆเข้ากันดี ไหนอะสาหร่ายสาเลยอะ
สาหร่ายสาหร่าย มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะที่บ้านอะซื้อไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปกินเฟรนช์ฟรายอีก
สาหร่ายอยู่ไหนอะ
หิวมากทุกคน อ๋อ นี่มา
ซื้อคอนเทนต์วันนี้หนึ่งตะกร้า ดูซิว่าเราจะได้เมนูอะไรออกมา ไป
ลูกค้าเข้าได้นะครับ
ผสมหมดแล้วในนั้นอะ
ลูกค้าเข้าได้นะครับ
อยากกินโค้กอะกูกินโค้กแต่ว่ากูกินโค้กซีโร่นะ
เออ
อุ๊ย พูดไม่ได้
เครื่องดื่มน้ำอัดลม
ถ้าถ้าถ้าว่าถ้าแบบว่าอยากอยากอยากจะให้พูดต้องเข้านะครับกูไม่ได้ชนอะไรนะทำทำหน้าเหมือนกูเป็นคนผิดอะเมื่อกี้ ใช่ อ้าวหน้ามึงผิดกว่ากูอีก อันนี้ผิดจริง มีหลักฐานด้วย มีหลักฐานด้วย จะบอกให้ ไป จ่ายตังค์
นี่อ่ะไอ้ปัน
อะไร
เอาไหน
เออ ไอปันควรกินอันนี้ป่ะ
ต้องกินไม่
ช่องนี้มันเหมือนช่องนี้มันดูแปลกๆเนาะเหมือนเป็นช่องแกล้งกูยังไงก็ไม่รู้
ก็จ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านว่าเราจะทำออกมาอลังการแค่ไหน มีจานใส่ปะ
ไป มี
จานบึ้มๆเลยนะ อันนี้เพื่อนแบบเครียดนะครับทุกคน
ผมงอก
โอ้ยตายละ
เดี๋ยวขอไปสวัสดี
โอ้ยตายแล้วมีดารามา ดาราจริงซะด้วย กูแม่งดาราปลอม จบจบเลย
อยากจะเฮนรี่อยู่นะ
ทุกทุกคนทุกคนคะตอนนี้เรากำลังถ่ายกันอยู่ เหตุการณ์ตอนนี้คือ
เออ เจอดาราจริง
อย่าไปสารแดพูดชื่อช่องให้เขาได้ยินนะ โอ๊ย
สั่งดิ
เขาถ่ายกันอยู่
อันนี้อุ่นไหมไส้กรอกอ่ะ
เย็นเหมือนคน
มูทำตัวไม่ถูกเลย ดาราจริงมา
กูเห็นทีมงานแล้วไม่ได้
เรามันดาราปลอมอ่ะ
ทำตามเขาแต่เขามาเร็ว
อืม
มึงเหรอเนอะกูอาย กูอายตอนเนี้ย นี่กูได้ยินเสียงเขามาแล้วมึงเหมือน stalker เลยอะ
เขาแบบ
ตอนนี้สองร้อยแล้วนะ
เท่มาก
สามร้อย
ห้าร้อยพันหนึ่งไปเลย
ได้
อุ้ยได้ปันจ่ายไปเลย
ไอปัน
รวย
หกร้อย
จ่ายนะ มือนี้ปันปันเลี้ยง
ไม่ไม่ไม่
เย่ นี่ไง
พี่เฟยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอถ่ายนิดนึงได้ไหมครับ
อันนี้อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องพวกหนูเลยค่ะ
คลิปแรก
จริงป่ะ
จริง
จริง ขอขออนุญาต
YouTube เหรอ
จริงครับ
ถือกล้อง
ไม่รู้ว่าไปอยู่ช่องเขาแล้ว
อืม ไม่ประเด็นคือนี่ดาราปลอม นี่ดาราจริง เจอดาราจริง
ไม่ละคืออันนี้อันนี้คือมาถ่ายอะไรถ่ายคอนเทนต์อะไร
ถ่ายคอนเทนต์แบบกินธรรมดาเนี่ยนะครับ
เหรอเหรอ
มาเซเว่นขำๆ ใช่
ถ้าที่ดูที่ซื้อไม่น่าขำ
ไม่ขำจริงอยู่ได้เป็นเดือน
ไหนซื้อเลย YouTube ชื่ออะไร YouTube
เอาแบบนัวๆครับ
เอาแบบเอาแบบนัวๆช่องกินเหรอช่องกินเหรอ
เอาแบบนัวๆใช่ช่องกินช่องกิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
บ๊ายบาย เจอดาราจริง
ไปค่ะ
ตังค์ก็ไม่จ่ายเขา เอาเขามาออกช่องอีก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่นะคะขอบคุณพี่เฟยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เฟยนะครับ ถ้าเกิดว่า พี่เฟยได้ดูคลิป กูยังพูดไม่จบเลยไอ้
ถ้าถ้าพี่เฟยได้ผ่านมาเห็นช่องหนูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหนูขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับที่แบบว่าเออพี่ให้เกียรติมาแบบเปิดช่องให้ด้วย แล้วเป็นคลิปแรกของเราด้วยนะ ทุกคนเดี๋ยว เราไปทำกับข้าวกินกันดีกว่าจ้ะ โอ้จากที่เมื่อกี้นะทุกคน ผ่านสมรภูมิอะไรมาก็ไม่รู้เยอะแยะ จากที่เซเว่นเออ
กว่าจะได้แบบกว่าจะได้มาม่าตรงนี้มา
แล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็จะได้มาม่านี่มา แต่ทุกคนอาจจะงงว่าท็อปปิ้งไปไหน
เดี๋ยวใจะเย็นเย็นๆใจเย็นเย็นๆใจเย็นเย็น
เออใจเย็นๆก่อนรู้เนี่ยดราม่าแล้วอ้าวเพื่อนกูเป็นไรอะ อยากให้เห็นท่ามากเลยอะหลังกล้องอะ
ๆอยากแบบว่า เออ มา เดี๋ยวเราจะเริ่มมาแบบว่าจัดเตรียมท็อปปิ้งที่เราซื้อมาทั้งหมดใส่ในถาดนี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ
ได้ เริ่มจาก
เริ่มจาก
ผักไหมสีเขียว
ผักผักผักไหมอะ
เอาสีเขียวก่อน
อย่างสีเขียว
yellow เฮ้ย
เฮ้ย
แอะแฮ่มีคนส่งมุกให้มันเลิศจริง ๆ เลย อันนี้ผักอะไรครับ
Cos
อื ม
green cos แล้วถ้า yellow เย็น
แล้วถ้า
เยลเลอร์
ไปไปไป
เยลเลอร์
ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่ามียาบำรุงสมองเข้าได้นะ
น้ำมันตับปลา
น้ำมันตับปลาตับเป็ดอะไรก็เข้ามาเหอะ
ถ้าเป็นถ้าเป็น yellow cos
เออ อะไรวะ เอาจริงอะคนทางบ้านคอมเมนต์มา yellow cos ยังคืออะไร อย่าง yellow cos
ก็อันนี้มัน green cos
อืม
กูก็เลยอยากถามมึงว่าแล้วถ้า yellow cos
แล้วแล้วคำตอบมันคืออะไร
ไม่รู้
เออ วันหลังมึงนัดกับกูก่อน แม่งตับไหนมาก็ไม่รู้เนี่ย
ระหว่างพี่นาทีจัดจัด yellow เอ้ย
ถูกต้องต้องกูจัด yellow ล่าสุด
ขณะตตอนนี้ที่นาทีจัด green cos อยู่นะเราจะมาทำแกะ
โอ้ วันหลังดูก่อนว่าจะ <laughs> หยิบอะไรมา
ปูอัดปูอัดปูอัด
โอเค ปูอัด
เมกาแคปอะเมกาแคป
อืมเมกาแคป อันนี้เป็นไส้กรอก
นี่
หมูญี่ปุ่น
เพราะว่ามัน
บึมโอ้โห น่ากินมาก
ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเร็ว
มือล้างยังอ่ะ
ล้างแล้ว
อ๋อ ล้างแล้ว
เมื่อเมื่อกี้ทำกับข้าวมา ก็
โอ้
เรียวอยากได้แบบเรียวๆไง
ยกู
เรียวๆ
ไม่เลียวแต่ต้องสะอาดด้วย
ก็สะอาดนะมือก็ไม่ได้สกปรกนะทุกคน
เลียวแต่ก็ต้องสะอาดด้วย แต่มือไม่ได้เลียวเลยนะคะ มือเหี่ยวนะคะ
ต่อไปอันนี้นะทุกคน
อ่า
ยำสาหร่าย
ยำสาหร่ายนะครับ
ทีมงานจะเอาไอชูหรือไอลวงไอเรืองอะ
เอาไอ้ลวงอะไรอะ
โอ้ตายแล้วน้ำมันตับเป็ดเข้าหน่อย
ว้าย กระเด็นกระเด็น
โอ้กระเด็นโอ้ยเซ็กซี่เลยล่ะ กระเด็นมาเซ็กซี่เลยล่ะ
กระเด็น
อุ้ยมาโอ้ไม่ใช่ไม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 ่มีนี่ด้วยนะ ปิดปิดอ่ะ เวลาทุบเราปิดปิดอันนี้ของจริงนะทุกคน เซนเซอร์เซนเซอร์
มา เอาเทตรงนี้เลยนะ
อืม
ตรงนี้เลยนะ
ตรงนั้นเลยล่ะ จัดไป
นี่
อ่ะกิมจิมานี่ กิมจิขาดไม่ได้เลยเนาะกับแบบเกาหลีอะเนาะ
อืม ใช่
เกาหลีต้องมีกิมจิ
อะไรเนี่ย
อันนี้เอาออกก่อน
อันเนี้ย อันเนี้ย
เออว่ะ เดี๋ยวค่อยอันนี้อ่ะกิมจิวางข้างๆ
สุดท้ายสุดท้าย
อ่ะปันปันอันนี้
อันนี้คือ
ชีสสึแล้วก็อันนี้
คิด
แหนมตรุ่ม
คิดสีอะไรคิดสีอะไร
อย่างสีเหลือง
Yellow
เออตับนี้มันได้ตับนี้มันได้แล้ว
มาแล้วตับนี้
มันได้เล่นละ
อย่างสีเหลือง
yellow
แมวม่วง
mango
มีด
อีโต
เออ แม่งจางเชียมุกเมื่อกี้
โห ไม่มีไม่มีลูกคู่เลยอะไม่ไม่มีใครช่วยตบเลย
อืม
อันนี้อร่อยนะขอเก็บอันนี้
โรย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  เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ professional อีกแล้วทุกคน
ถุงขยะอยู่ไหน
ไหนอะ
นี่ โอ้ยดีว่ะมีทีมงานแกะให้ด้วย เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ทีมงานกินแค่ครึ่งชิ้นนะครับ
ขอบใจนะ
เอากลับรูเดิมเลยเฮีย
นี่นะคะ
สุดท้าย
ชีสบังแหนมหมด
สุดท้ายยัง
โอ๊ย
โอ้ยมืออีกแล้ว อีกแล้วมึงเอามือประกบอีกนะ
ขอร้องครับคุณปันปันช่วยควบคุมอารมณ์หน่อยนะครับ สุดท้ายยังสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย สุดท้าย ท้ายสุด
ไข่จุ้ง
ยังยังไม่สุดท้าย มีสาหร่ายด้วยไง
อ๋อโอเคพามพามนี่หืมของเด็ด
อืม
ปึ๊บแล้วก็
โรยไปเลยอุ้ย
ปึ๊บไปเลย อืม
ถ่ายได้ยังอะอุ้ยทำไมได้กินก่อนอะไม่ professional เลย
อ่ะ อืม อืม ไม่ profess ทั้งคู่โอเค
มา
ไปเริ่มงา
เริ่ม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 
คือตอนนี้ก็จะต้องแบบว่า อุ้ยอุ้ยเข้าตา เข้าตา
อุ้ยไม่เป็นไร
อ๋อโอเค นี่นะครับทุกคนกับผักเนาะ
ฉันจะกินกับกิมจิ เอาไหมกิมจิ
ได้
นี่
คำแรก โอ้ย
เร็วดีเฮีย
นี่แตะไปอุ้ยนาน
เออ แป๊บนึง ใจเย็นดิ
แหนมเลยด้วยเลยเหรอ
แหนมตุ้มหนึ่ง
แหนมกับกิมจิ
นี่
เหรอวะมึง
เออ ก็เปรี้ยวๆเหมือนกัน
โอเค เออเออ
แล้วก็ชีสนิดนึง
ก็จริง จะกินแล้วนะ
อ่ะมาหนึ่งโหยใหญ่มาก
กินให้หมดนะ
อ
อืม
ืมอืม
ทีมงานขอซื้อหน่อยครับอืม
ดีอ่ะอืม
อืมอร่อยมากอ่ะ
มา เราจะเล่าเรื่อง
อืม
เล่าเรื่อง เล่าเรื่อง
อือหือไม่รอให้เคี้ยวเลย อร่อยมากอ่ะ แล้วแบบ
อ๋อ
มาม่ากับแหนมกับกิมจิไข่กุ้งอ่ะ
ไม่หรอ อืม นี่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ แผน แผนกัน
เอาที่ต่อแล้วหน่อยเดี๋ยวเครื่องเคียงเขาอยู่ก่อน
อือหือ
เออพลอยโอ้โหแป๊บนึงนะ
แล้วก็
งับงับเขาเลย
สาหร่ายอุ้ยอยากให้เห็นทีมงานกินมากเลยอ่ะ
อุ้ยมันอร่อย มันอร่อย
แล้วเราเรากินเรากินเรากิน
มามาตาเราตาเรา เมื่อกี้เมื่อกี้ทำเสิร์ฟทีมงานไปหนึ่งครับ
ตาเราละ
ลองดิ
เนี่ยครับ
ไว้
ดิบหน่อย
ทารัก
ทารักทะลน
ไม่บังแต่เห็นว่ามีคนหยิบ
ชีสขอทั้งทั้งแผ่นเลยนะ
กินเลย เออ เอาเลยมีเป็นยี่สิบแผ่นอะ
เดี๋ยวค่อยแบบว่าแกะเพิ่ม โหดูดิทุกคน ขอแบบว่านี่ยำสาหร่ายนิดนึง
นี่
เพื่อความนัว
อื้อหือ
มาพร้อมกัน
อื้อหือ
อื้อหือ
แค่นี้
แต่กินกับกินกับกิมจิคือดีมากเลยเนาะ
อืมอร่อยมากอ่ะ
กิมจิ ยี่ห้อนี้อร่อย
อืม
อืม
เดี๋ยวไปโฆษณาให้เขา
เออ เขาจะเข้าไหมล่ะ ของเกาหลีอ่ะ
ไม่แน่เขาอาจจะดูช่องเราเพราะฉะนั้น
พอพอหนูหน่อยหนูหน่อย
อายิโนโมโตะกาซึมากะ
โออิชิเฮ้ย
ญี่ปุ่น อันญี่ปุ่นต้องแบบมาชิตะมาชิตะ
เออ
นี่ไงคะมาชิตะ
สาหร่ายไงสาหร่ายอืม
สวัสดีว่าอะไร 안녕하 세 요
안 녕 안녕하세요 เราดูตั้งใจกินมากเลย
อืม
ก็เนี่ยแหละ ตอบโจทย์กับการทำช่องเรานะ
ของใช่
อืม
เพราะช่องเราคือต้องการให้ทุกคนเห็นว่าเราอะ
มัมมัมนะโปะ
จริง มันแซ่บ
แซ่บหลายอ่ะทุกคน
กับอันนี้ยิ่งดี อืม
หันไม่ได้
นี่พลอยเขยใหม่เหรอขยับเข้ามาดิ
เคยไหมเรามีอันนี้วางอยู่นะ
ใจละโอ๊ยเอาแล้วเอาคืนมาทำไมทำไมไม่กินไปเลย
ไม่กินชีส ทำไม มันทำอะไรอ่ะ
คือเมื่อกี้มันกินใช่ไหมแบบคำใหญ่มาก เดี๋ยวย้อนคลิปดูมันกินคำใหญ่มาก หล่นจากปากแล้วก็มือรองอยู่อย่างนี้
เอามาโปะ
แล้วกูก็เออเนี่ยให้กล้องดูดิเนี่ยหล่นจากปากสักพัก วางงี้ อะไรวะ ถ้ามีแขกรับเชิญทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรแขกรับเชิญรับได้ที่เราเป็นเรา
อืม ผักตกพื้นก็กินได้
แขกรับเรื่องของเรา
แบบนี้
คือ
ปิ๊กพลอยปิ๊กพลอยปิ๊ก
ปิ๊กพลอย เฮ้ย ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย โอเคทุกคน สวัสดีครับ ชื่อแทนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปันนะคะ
โอเค
สวัสดีครับปิดครับ
พลอยค่ะ
อันนี้ โอเคพลอยเพิ่งตัดเสื้อไปนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวให้โชว์ว่าตัดเสื้อเป็นไง
โอ้ยกันไกรไม่คมเลย
มันไม่ใช่กรรไกรตัดผ้าบอ
รู้แล้ว
ทุกคนไม่ต้องดราม่านะว่าทำไมแบบ
กลัว
เฮ้ย เพื่อนเรามันทะเลาะกันจังวะทะเลาะกันอันนี้เป็นเรื่องปกติ ปกติที่ต้องทะเลาะกันถ้า ไม่ทะเลาะกันเนี่ย ไม่ปกติละอันนี้รู้สึกว่าจะแบบว่า
มีอะไรในใจแล้วมีอะไรในใจ
แปลกๆแล้วเออมีอะไรในใจแล้ว
เราจะไม่พอใจกันละ
ดราม่าเข้าได้เลย
ใช่ทำไมถึงเป็นคนที่ชอบยืนฉี่ อันนี้อยากรู้
ไม่ คือเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นคนอั้นฉี่ไม่ได้
ทำไมวะ
ไม่รู้อะ <laughs> ก็คือตอนเด็กๆอ่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ปะที่แบบว่าเด็กแบแบเบาะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอีนาทีกินไปถึงจมูกละ
อร่อยเกินอ่ะ
ก็คือตอนเด็กๆอ่ะ เด็กแบเบาะอะมันก็จะต้องแบบรู้สึกว่าแบบ เด็กมันยังอั้นฉี่ไม่เป็นใช่ไหม
อืม ไม่ ไม่ได้พูดถึงตอนเป็นแบบออะไร พูดถึงว่า โตมาแล้วยังยืนฉี่ทำไม โอ้ตายแล้ว
เหตุมันเกิดจากว่า
ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ตอนสมัยมัธยมปลาย ช่วงหน้าฝน คือ ตอนนั้นน่ะมันก็กลับรถเมล์ใช่ไหมแล้วแอร์มันเย็นมากทุกคน แล้วบ้านเราอ่ะพอเราลงรถเมล์อ่ะก็ต้องข้ามสะพานลอยมาก่อน เพื่อจะนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปเข้าไปในบ้าน
อืม อืม
คราวเนี้ยวันนั้นน่ะนั่งรถเมล์แล้วรถมันติดมากรถมันติดโคตรๆเลย แล้วพอลงรถเมล์มาคราวเนี้ยคือปวดฉี่อยู่แล้ว แล้วก็กำลังจะข้ามสะพานลอย แต่คิดว่าไม่น่าไหวแล้ว ก็ <laughs> กูก็เลยยืนเลย แล้วกูก็ฉี่
แล้วตอนนั้นฝนปล่อยๆ
ใช่ กูก็ใช้โอกาส
จะจะจะแบบจะทำเนียน
อืมก็ก็เนี่ยฝนตกยืนให้ตัวมันเปียก ก็เหมือนตัวเหมือนตัวเปียกเพราะฝน
แต่
แต่จริงๆแล้วคือ
ข้างล่างอ่ะเปียกหมดเลย ข้างบนยังแห้งแก๊กอยู่เลย เพราะมันปล่อยๆโอ้ยแล้วแล้วตอนนั้นคือน้ำไหลแบบไหลแบบ
มันไม่ได้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
นองนองเจิ่งปะ
มันไม่ได้เยอะขนาด
แหม ถ้ามึงถึงขั้นต้องอั้นฉี่แล้วมันไม่ไหวอะมันน่าจะเยอะ
อืม
มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ
จริง
มันก็ดูแค่ว่าแบบแต่เราโชคดีว่าตอนนั้นน่าจะใส่กระโปรง มันก็เลยไม่ค่อยเห็น จะเปียกอยู่ที่ถุงเท้า แต่ก็นั่นแหละมันเป็นประสบการณ์ที่แบบทำตามหรือไม่ทำตามก็ตามแต่ไม่สนใจ
น่าเกลียดมาก
ไม่ใช่มีแค่เหตุการณ์นั้นนะ ตอนทำงาน
ทำงานด้วยโตแล้วด้วยอืมอายุเท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ด
ก็บ้าประมาณยี่สามยี่สาม
อืม อืมยี่สิบสาม
ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ก็ยังพอฉี่ได้
เออ ก็คือ
คนอายุยี่สิบสามเขาก็เข้าห้องน้ำเป็น
คือ
อืม
ตอนอายุยี่สาม
อืม
ทำงานแล้ว
อืม
ไปกินเหล้ากับรุ่นพี่ที่ทำงาน
อ่า hang out
yes ประมาณสักห้าทุ่มก็นั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
อืม
แล้วก็แบบคิดไปแล้วว่าแบบเดี๋ยวถึงบ้านนะวางแผนไว้เลยว่าถึงบ้านปุ๊บจะได้เข้าบ้านทันทีแล้วก็เข้าไปฉี่
อืม
สรุปว่าไม่มีใครอยู่ข้างล่าง กดกิ่งเรียกแม่
แล้วทำไมไม่พกกุญแจบ้าน
ลืม วันนั้นก็เลยแบบ
กดกิ่งเรียกแม่แล้ว
แม่เอามาลงมาหน่อยมาลงมาหน่อยปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว
อืม
แม่ก็ทำอะไรอยู่ข้างบน
เป็นไง
แม่ก็แบบ ตะโกนมาว่า ฉี่ไปเลย
อืม
กูก็นั่งฉี่อยู่หน้าบ้านเลย อันนี้เรื่องจริง
แล้วมีใครเห็นปะน่ะ
ไม่มีโชคดีว่ามีรถจอดอยู่หน้าบ้าน
ไม่แล้วจี้คือจี้ลงพื้นหรือจี้ลงอะไร
อืมกึ่งบันไดหน้าบ้านไง
บันไดหน้าบ้านเลย
อืม
โอ้โห ประเดิมหน้าบ้านแบบเขาเรียกว่าอะไรเจิมหน้าบ้านแบบ
บ้านเก่าบ้านเก่าบ้านเก่า
แสดงความเป็นเจ้าของ
เออเออ
อ๋อบ้านเก่า
นั่นแหละทุกคนมันก็เป็นเช่นนั้นหมดละไม่มีละไม่มีฉีกละ
ไปทะเล ปวดฉี่ใช่ไหมหรือว่าอะไร ไม่
แต่เอาซ้ายออกจากกางเก
เออ
ง
ไปทะเลชีไปทะเลตอนนั้นไป
จอมเทียน
ประมาณเออจอมเทียนพัทยาเนาะชีอะแบบว่าเล่นเล่นน้ำเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเสร็จปุ๊บนางก็ใส่แบบเหมือน bodysuit ใช่ปะ
ไม่ไม่เป็นกางเกงแบบสองชิ้น
อ๋อเป็นเกงสองชิ้นนึกว่า bodysuit เสร็จทีนี้ ก็เล่นทะเลไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะขึ้นแล้วจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นจากทะเลแล้วแบบปลอดภัยเลยนะ ตอนนั้นแบบโอ้ banana boat อะไรสุดสวิงลิงโก้มากปลอดภัยทุกอย่าง แต่พอจะขึ้นเท่านั้นแหละ ไปปานบอกว่า อุ้ยพอดีแบบมีทรายเข้ามาในกางเกงว่ะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวกับจุดซ่อนเร้น
อืม
รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวกับจุดซ่อนเร้นเลยแบบว่า ขอไปล้างก่อนมันมันก็ไปเลยทะเลลึกๆเลย เดินเข้าไปลึกๆเลย เพราะว่ากลัวคนจะเห็น
อืม
ใต้น้ำเลย มันก็ถอดกางเกงแล้วก็สะบัดสะบัดของตัวเองเนาะแบบให้ทรายมันออกสักพักกรีดอยู่ดีๆกรีดขึ้นมาอ้ายอ้ายเงี้ยกูก็แบบเฮ้ยไอ้ปันเป็นไร ไอ้ปันเป็นไร ช่วยด้วยเลยไม่รู้ที่ตีนกู อยู่ที่ตีนกู แล้วพอมันขึ้นมาทุกคนเลือดอาบ
อยู่ที่เท้า
อยู่ที่เท้า
จริง
เออ เลือดอาบเลยฉันก็งงว่าเฮ้ยมันไปโดนอะไรมาวะ
อืม
สรุปเหมือนตรงนั้นน่ะมันเป็นเหมือนเพียงหินอะคือไม่มีใครเขาไปเล่นกันอะแต่เนี่ยไปล้างไง ไปล้างจิมิเป็นเหตุ
ไม่แล้วทำไมไม่ไปแบบไม่ลึกขนาดนั้นแล้วแบบนั่งเอาก็ได้
เออ
ไม่น้ำต้องบอกก่อนว่าวันนั้นน้ำมันใส น้ำมันออกจะใสๆถ้าอยู่แบบว่าถ้าอยู่แบบว่าที่ไม่แบบไปลึกๆมากค่ะ
อ๋อ น้ำใสๆ
มันจะเห็น
ไม่
อาจจะมีสาหร่ายลอยได้
ไม่ประเด็นคือ สาหร่ายเลยเหรอ
อืม
กูไม่กล้ากินแล้ว
ก็กูเพิ่งกินไปเลย แต่มึงอ่ะ รู้จักคำว่าห้องน้ำปะ
เออ
คือมันไปล้างที่ในห้องน้ำได้นะเว้ย
ไม่ห้องน้ำอะคือโรงแรมเราไม่ได้อยู่ใกล้หาด
มันมีให้ซื้อไงสามบาทอะสามบาทห้าบาทแถวนั้นอะ
มันเกิดไปแล้วว่าเพื่อนให้ทำไงอะ
ไม่ยอมไม่ยอมจ่ายเงิน
เออ ก็เราอยู่ในน้ำแล้วเราก็ล้างในน้ำไปเลย
พอจะกลับ
เออ
นางอะนั่งนั่งปกติไม่ได้ ต้องไปนั่งท้ายรถกูอะ
น้องนอนนอน
เออนอนอยู่ท้ายรถอะเฮ้อแต่ละอย่าง
เพราะอะไรอ่ะทำไมต้องไปนอนเพราะเปียกเหรอ
เออ มันด้วยความที่เปียกด้วยแล้วก็เท้ามันอะ
เออหนักไปแล้ว
แบบเป็นแผลแผลเวอะเลยทุกคนตอนนั้นคือน่ากลัวมาก
มันเป็นเหมือนแบบ คือความรู้สึกที่ตอนนั้นอะลงไปใช่ปะมันเหมือนเป็นรูปดอกบัว
มีด อืม
แล้วแล้วมันเหมือนเหมือนเราเอาเท้าไปแบบฉึกอย่างเงี้ย มันเจ็บมาก
อืม
แล้วอยู่ในน้ำเค็มก็อีก
อ๋อ
อืม เพราะฉะนั้นเป็นอุทาหรณ์
อย่าทำตามนะคะทุกคน
อย่าไปล้างตาม หาที่ล้างที่ปลอดภัยนะ
ห้องน้ำก็มี
อืม ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องราวมันก็เป็นเช่นนี้แหละ
ใช่
โอ้ย
อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
พอเรากินตอนหิวหิวๆแบบจัดๆอ่ะหืมตอนแรก ซื้อมาเต็มตะกร้านึกว่าจะกินไม่หมด
อืม ตอนนี้ไม่
หมดจนได้
ไม่พอ
ดีแล้วแหละ จะได้ไม่เป็นฟู้ดเวส
อืม อืม
เผ็ด
ในการถ่ายทำเรามีคนกินเผ็ดไม่ได้นะคะ
ไอ้ปิ๊ก
มึงอะค่ะ
อ๋อ
กินได้พลอยบอกพลอยกินได้
เออ
มึงอย่าทำเหมือนกูดูเด็กไอ้พลอยบอก
อืม
เออ
สามขวบ
สมอง
ฮะ
มึง
มึงเหรอ
เออ ทุกคน ถ้าทุกคนแบบเจอเหตุการณ์แบบอะไรแบบเนี้ยทุกคนจะรับมือยังไง
อืม
วันนั้นคือไปเยาวราช พามาไปแบบไปจ่ายตลาดอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จทีนี้จะไปจอดรถอยู่ที่วัด แล้ว ที่วัดอะมันก็จะแบบจ่ายตังค์เพื่อจอดรถ
อืม
แถวนั้นเลยนะ
จอดปุ๊บใจเลย
แล้ว เออ แล้วทีนี้เหมือนแบบว่า จะเข้าไปจอดรถอะแต่ไม่รู้ทำไมแบบอีคนโบกอะมันวีนใส่เราเว้ย
เอ้า
เออ คือแบบเข้าไปนะครับ แบบจะจอดแล้ว ขวา ขวา อย่างเงี้ยอยู่ข้างนอกรถอ่ะ
เอาแล้วมึงทำไง
กูก็ต้องขวาตามเขาดิเหี้ยสักพักซ้าย กูก็กำลังจะบิดซ้าย ซ้าย อย่างเงี้ย
วัดใส่เลย
แล้ว ไม่แล้วคือแบบ ตอนนั้นก็คืออารมณ์แบบ มันแบบวีนทำไม
คือแบบ
เข้าใจว่าอากาศร้อน แต่กูก็เป็นลูกค้าไง วีนทำไม
แล้วกูเพิ่งมา
เออ เราเพิ่งมา
ไม่ได้มาขอจอดฟรีนะ
ไม่ได้มาขอจอดฟรีจอดเสียตังค์แล้วอ่าถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะทำไง
ขวา
ก็ทำตาม
เออ ก็ต้องทำตาม ขวากูก็ต้องขวาตาม แต่
มันต่อยกู
แต่ตอนนั้นคืออารมณ์แบบเชื่อเฮ้ยมึงจะโมโหทำไมวะ คือเราก็หงุดหงิดอะเออว่าแบบเออทำไมต้องแบบมาหงุดหงิดใส่เราด้วยเฮ้ยไม่เข้าใจว่ะ
ตกใจนะแต่ทำตาม
อืม
ก็ต้องทำไปก่อน
มันหงุดหงิดนะ แต่ก็
แต่ก็ขวา มันก็ต้องขวา
ตักให้เพื่อน
อ่ะเพื่อนมา
เออตักให้เพื่อนหน่อยเพื่อนมันกินหน่อยพออีกไหม
โอ้ไอพลอยให้พลอย
เดิมโยน กูแพ้มาม่า
เอาวะ แหมแพ้ขึ้นมาเชียร์
กูกินเผ็ดไม่ได้บอกก่อน
เอีย
แพ้มาม่าขึ้นมาเชียร์
มาม่า
อิ่มมาก
อิ่มมาก ดูดิ หมดเลยอะเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวกินต่อ ไม่เหลือไม่เหลือแน่นอน ไม่เหลือแน่นอน
เราไม่ทำทิ้งทำขว้าง
ไม่ทำทิ้งความคว้างอยู่แล้ว เพราะว่าเราทำมาพอดี
อืมเนี่ยเห็นไหมหมดแล้ว
อืมหมดแล้ว
หมดแล้ว เอ๊
แค่สั่งก็หมดเลย
แค่สั่งก็หมดเลย
เดี๋ยวยกถาดให้เพื่อนเลยดีกว่า
ปึ๊บ เออ มันอร่อยจัด
อร่อยจนต้อง
ลองกรีด
ยกล้อฮะ
ฮะทำไมอร่อยจนต้อง
ฮะ
กูลองกรีดไม่เท่าไหร่ ยกล้ออะคืออะไร อร่อยจนต้องร้องขอชีวิต
โอเลี้ยงเลย
เออ
มันมียกล้ออ่ะมึงลองหาดิ อย่ามาเถียง
เอาเอากูจะไม่ปิดคลิปจนกว่าจะเจอยกล้อ
เออเอา
มา
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูเราจนจบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ช่องของพวกเราคือช่อง
เอาแบบนัวนัวโอเค
เอาแบบนัวนัว
ก็ฝากคลิปเราด้วยนะครับ ใครที่แบบว่า เออกำลังกินข้าวอยู่ก็เปิดมากินข้าว แล้วก็กินไปกับพวกเราด้วยอืม
อืมจะได้แบบนัวยิ่งกว่าเดิม
ใช่ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะทุกคน ขอบคุณครับ
เอาแบบนัวนัว
โอเค มา
แย่งจริง
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้เลย